สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพบกับเกมLegend of YMIR นะครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบซีซั่นนะครับ ซีซั่นก็คือระบบตัวซีซั่นแห่งการเติบโตนะเป็นซีซั่น1เป็นระบบใหม่ของทางเกม YMIR นะครับ ที่เขาเพิ่งเข้ามา เมื่อไม่นานนี้นะครับ ตัวระบบมีอะไรบ้าง ตัวระบบจะมีไอเทมซีซั่นมีคอนเทนต์ซีซั่นและการเติบโตซีซั่นนะครับ โดยการเติบโตแต่ละซีซั่นเนี่ยจะได้ buff นะพวกคอลเลกชันเนี่ยจะมีตัว buff ต้นไม้เนี่ยขึ้นมานะยิ่งเราเก็บสะสมมากเท่าไหร่เราจะได้ buff ตามอันดับนะครับ เช่นอย่างผมตอนเนี้ย142 ได้ buff เป็นเลเวล15 นะ ได้ EP การล่า drop item แล้วก็ damage monster ด้วยนะครับนี่ buff ตัวนี้ ยิ่งเรามี rank ตัวนี้สูงขึ้น เราสามารถได้สิทธิประโยชน์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามแต่ละซีซั่นนะครับ โดยการได้แต้มนี้มาได้ยังไงใช่ไหมหนึ่งคือ ตัวซีซั่นเนี่ยจะแบ่งเป็นไอเทมซีซั่น ไอเทมซีซั่นเนี้ย ก็คือมีการสร้างหรือหล่อหลอมเนี่ยโดยไอเทม หลอมซีซั่นเนี่ยคือเอาไว้สร้างตัวเข็มขัดนะ ที่เขาขายกันใน ตัวนี้ครับ making jar นะคล้ายๆเข็มขัดตัวเนี้ย โดยจากการสร้างนะครับ โดยใช้เหรียญนะใช้เหรียญในการสร้างนะครับ ตัวนี้ขึ้นมา ใช้เหรียญเนี่ยจากหัวข้อหล่อหลอมเมื่อกี้นะครับใช้ไอเทมที่ตีบวกเป็นสีฟ้า แล้วก็ทำเป็นเหรียญขึ้นมานะครับ เอาไป craft พวกกล่อง craft พวกmaking jar ได้เป็นการเติบโตซีซั่นนะ ไม่มีวันหายนะครับ ตัวนี้ใส่ไปในไอเทม ช่องนี้ครับช่องนี้จะไม่หายนะ จะอยู่ยาวไปเลยนะครับ ตลอดกาลแล้วก็ตัว ต่อมาคือการซีซั่น แห่งการสร้างนะ ก็จะมีการสร้างเป็นจอกนะครับ จอกตัวเนี้ยต้องตีบวก10นะครับ ถึงจะอยู่ถาวรนะ อย่างผมก็บวก10แล้วนะ ก็จะอยู่ถาวรนะครับ เพราะถ้าไม่นั้นไม่ถึงบวก10จะหายไปในวันที่หลังวันที่30เดือน12นะ UTC บวก8นะครับ กัน ตัวนี้สร้างมาทำไมตัวสร้างสร้อยแห่งการเติบโตสร้างมาเพื่อฝากสมุด เราสร้างเสร็จตีบวกจะได้ฝากสมุดได้ค่าเติบ ต้นกำเนิดแห่งการเติบโตตัวเนี้ย เราก็เก็บสะสมไว้เป็นเหมือนต้นไม้สีเขียวๆตัวนี้ยิ่งเก็บสะสมมากเท่าไหร่จะได้ buff มากขึ้นเท่านั้นนะ แล้วก็ได้คะแนนอันดับด้วยครับ ยิ่งคุณมีอันดับสูงในการเติบโตของซีซั่นน่ะ เนี่ยคุณจะได้ buff นะครับ buff ของซีซั่นด้วย เช่นคุณติด top 500 คุณได้ buff damage monster buff ป้องกัน monster ตรงเนี้ยยิ่งอันดับสูงเท่าไหร่ยิ่งได้ buff เนี่ย ต่อมานะครับ ตัว คอนเทนต์ต่างๆนะ เช่นวาฮาร่าเนี่ย วาฮาร่าก็จะมีหอแห่งการเติบโตนะ เข้าได้วันละ1ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลาชาร์จได้นะ ซึ่งจะมีของ drop มากมายนะครับ เช่นบอส monster ด้าน ห้องเก็บ EXP ระดับทั่วไประดับชั้นยอดนะครับ มีอยู่ แล้วก็มี drop item เป็นจาก monster ที่เป็นบอสเนี่ย มีโอกาส drop item ต่างๆ เช่นหินชาร์จแห่งการเติบโต จอกแห่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวาคารีตัวนี้สามารถเอามาตีบวกทำกิจกรรมได้นะ แล้วก็มีตัวไอเทมตัวเมล็ดแห่งการอิกดาซิลเนี่ยเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการ craft item เลยนะครับ ตัวนี้ craft item ต่างๆ craft item ต่างๆ เช่นไอ ระบบต่างๆพวกนี้ ช่วยให้เราเติบโตได้มากขึ้นนะ การออกเดินทางเหมือนกัน ก็จะมีโคโบคิงนะครับ ยิ่งระดับสูงขึ้น ยิ่งใช้ค่าเติบโตเนี่ย ค่าต้นกำเนิดแห่งการเติบโตสูงขึ้น แล้วก็จำกัดที่เลเวลด้วย แต่ของรางวัลก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ เราต้องทำค่าต้นกำเนิดการเติบโตเนี่ยให้สูงขึ้น ยิ่งเราได้สูงขึ้น ยิ่งได้ buff มากขึ้น ยิ่งได้เข้าคอนเทนต์ต่างๆได้มากขึ้น ของรางวัลก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยผมก็พยายามทำอยู่เนี่ย ต่อมาก็ คำประกาศนี่เหมือนภารกิจรายวันนะครับ โดยส่วนมากเขาจะทำที่300นะ เอาตัวหิน amber นะ แล้วก็ตัว นี้ครับ ยอดแห่งต้นกำเนิด สามารถเอาไปทำอะไรได้มั่ง เอาไปฝากสมุดนะครับ ฝากตัวนี้ มันจะได้ตัวต้นกำเนิดการเติบโตเนี่ย ทีละ3ทีละ2เนี่ย ยิ่งใช้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราฝากเยอะขึ้นยิ่งใช้มากขึ้นนะ อันนี้ทำได้5ครั้งต่อวัน แล้วสามารถใช้ตัวคำประกาศตัวนี้เพิ่มรอบไปได้นะครับ ประกาศตัวนี้สามารถทำเพิ่มรอบได้นะครับ สูงสุดวันหนึ่งทำได้10ถึง15รอบนะ ผมตอนนี้มันเพิ่มรอบมาแล้วทำได้ถึง15รอบ แล้วก็เทพนิยายซีซั่นนะครับ สามารถทำรับรางวัลได้มากมายเลยนะ เทพนิยายซีซั่นถ้าจบแล้วก็จะได้กล่องตัวนี้สามารถเปิดให้จอกถึงบวก10เลยนะครับ มีสุ่มนะ ผมเปิดมาได้บวก8เลยนะ ตอนกิจกรรมมาแจกมานะครับ ต่อมาก็คือ Valkyrie season อันนี้ก็ดีนะ ถ้าเราตี Valkyrie เราจะได้ของรางวัลมากมาย เช่น เข้าบอสมากขึ้นขนนกนะครับ ได้ขนนก การเติบโต ได้คำประกาศ ได้ของฝากสมุด ยิ่งเราฝากปุ๊บ คอลเลกชันพวกนี้มันจะปลดล็อกคำสำเร็จด้วยนะ ผมก็ต้องไปตีตัวนี้นะ มีโอกาสได้ตัวนี้ที่ชาร์จเวลาด้วยของดีนะ แล้วก็ ในความ คอลเลกชันซีซั่นเนี่ย ถ้าเราฝากไปแล้วหมดเวลามันก็จะหายไปนะ ยกเว้นบางอย่างนะครับที่สามารถ อยู่ด้วยกันได้ตลอดไปก็คือพวกไอเทมบางอย่างที่ฝากในตรงเนี้ย ตัวสร้อยอย่างเงี้ย ตัวสร้อยพวกเนี้ยแต่ด้านล่างคำด้านล่างป้องกันพวกเนี้ย damage ทุบพวกเนี้ย stat พวกนี้จะยังคงอยู่นะครับ ยกเว้นในคอลเลกชันซีซั่นเนี่ยจะหายไปทั้งหมดเลยนะ นี่แล้วก็มี DC นะครับ Valkyrie season นะ อันนี้ก็สามารถฝากสมุดมีค่า status นะ ที่อยู่ถาวรเนี่ยนะไม่ใช่อยู่ไม่ถาวรนะ มันจะมีบางอย่างที่ค่าต้นกำเนิดนี่ถูกเอาออกไปนะ แต่ Collection Season ด้านล่างเนี่ยจะยังอยู่ เช่นค่าพลังป้องกัน EXP HP พวกนี้ยังคงอยู่นะ แต่ละคนก็มาเปิดหา Valkyrie Season ด้วยนะ Valkyrie Season DC Season ตรงเนี้ย จะอยู่ตรงด้านล่างนี้จะบอกอยู่นะ ว่าเพิ่มค่า status อะไรบ้าง จาก Collection เนี่ยมีเป็น season 1ที่มีบอก season 1มีตัวเลขกำกับเนี่ยถ้าหมดไปแล้วคือหมดไปเลยนะ แล้วก็จะเป็น เนื้อ Codex season เนาะ นี่จะมีบอกอยู่ครับว่าเวลาเราได้จะได้ค่าต้นกำเนิดนะ แต่ status สำคัญบางอย่างอ่ะ เช่นบางอย่างที่มันอย่างเงี้ยที่มันได้ damage ป้องกัน damage ทุบอะไรพวกเนี้ยจะยังคงอยู่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกพื้นที่ทั้งหมดอ่ะเวลาหมด season จะถูกหายไป นะเอฟเฟกพื้นที่จะถูกหายไปนะครับ แต่ว่า status หลายๆขั้นสำคัญหลายๆอย่างยังคงอยู่นะครับ แต่คนก็ควรเปิดหาทำ status ไปด้วยนะครับ นั่นเป็นการเติบโตพวกเนี้ย เพื่อนร่วมเดินทางก็มีเด็กเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนร่วมเดินทางก็จะเป็น ตัว season ต่างๆ ก็มีแจกให้อยู่นะ แล้วก็เด็กเนื้อเรื่องนะครับ แจก ปั๊บตัวม่วงตัวแดงมีเพียบไปหมดเลยนะทำให้เราเติบโตแข็งแกร่งมากขึ้น CP เราเพิ่มขึ้นพอหมด season แล้วจะไม่สามารถหาได้อีกนะครับ ส่วนมากรายวันเขาก็จะทำเป็นตัว ออกเดินทางนะครับ season ตี Kobold King เก็บแต้มหาวัตถุดิบต่างๆนะหาของ craft ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำคำประกาศ แล้วก็มีจดหมายทางเกมก็แจกมาด้วยนะ ของรางวัลก็มีแบบมากมายนะครับ ตามแต่ละ season นะครับ แล้วพอจบ season เนี่ย ก็จะถูกทำ season ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ มี season 2 3 4 ต่อมาของรางวัล exclusive ต่างๆ ก็จะอยู่ใน season นั้นๆนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ ฝากไว้รับชมคลิปไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนแล้วกันนะครับ นะ ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆผลิตเข้ามาเสมอนะครับ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปวิดีโอของ Chark ด้วยนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากๆที่มารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กับช่อง Chark นะ ไว้เจอกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ